เจน้ำการค้ารับเติมเกม eFootball ปลอดภัย เติมไว แถมยังถูกกว่าเติมเอง เยอะ เพจแท้ต้องลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ รีวิวเข้าหลังมาโก้ Reus มาพร้อมกับสกิลอย่าง Acceleration Burst นะครับถ้าตันรวม booster แล้วนะครับที่103 แต่ว่าเราฝั่งน้ำตาล 104 ได้นะครับค่าพลังที่เป็นจุดเด่นจะเป็นเรื่องของความเร็ว King Power นะเสียดายนะ Stamina 89 นะครับspeed ต้นการทำเกมรุกนะครับก็เสียดายนะ 88 เองนะครับเลี้ยงบอลเข้าบอลดีนะครับจ่ายบอลใช้ได้นะจบสกอร์ตั้งแต่ปั่นโค้งก็ดีเนี่ยและที่สำคัญนะอากาศยานเนี่ยก็ไม่ได้แย่นะครับในส่วนของความแข็งแกร่งเราเปรียบเทียบกับโรนัลโญ่ตัว hole player ที่มาก่อนหน้านี้นะครับมาโก้ Reus ทำเกมรุกดีกว่าเนาะเลี้ยงบอลเข้าบอลเนี่ยโรนัลโญ่นะจ่ายบอลนะมาโก้ Reus ดีกว่านิดนึงนะจบสกอร์มาโก้ Reus คมกว่าแต่ว่าเหยินน้อยเนี่ยตั้งเตะปั่นโค้งดีกว่านะถ้าสภาพร่างกายพอๆกันเลยนะมาโก้ Reus เนี่ยโอ้โหเนี่ยในส่วนเนี้ยบวก 8 เลยนะครับแต่ว่าในพวกของ speed ต้น balance นะแล้วก็ความแข็งจะเป็นโรนัลโญ่ดีกว่านะโดยส่วนตัวแล้วก็ถือว่าพอๆกันนะแต่ว่าโรนัลโดจะดูแอบจะดูเหมือนดีกว่านิดนึงนะแต่ว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบกับตัวโฮอย่างพาตินี่เนี่ยอันนี้พาตินี่จะดีกว่าชัดเจนเลยขอเปรียบเทียบกับโรเบโตคาร์ลอสละกันนะเพราะว่าตำแหน่งหน้าการ์ดเป็น LMF เหมือนกันนะฮะจะเห็นได้ว่าค่าพลังครึ่งบนเนี่ยดูแล้วจะเป็นมาโก้ Reus ที่ดูดีกว่าพอสมควรเนาะแต่ว่าถ้าเป็นค่าพลังครึ่งล่างนะเกมรับสภาพร่างกายเนี่ยหัวเนี่ยคือคาร์ลอสดีกว่านะถ้ายืนตำแหน่ง LMF ผมคิดว่าน่าจะเลือกใช้คาร์ลอสมากกว่านะ สำหรับวิธีการมาเปลี่ยนค่าพลังของมาโก้ Reus นะให้ดีขึ้นเก่งขึ้นสุดขึ้นและก็ตัน 104 นะที่จะตัน 104 เนี่ยเราใช้ booster อย่าง boost SG เนี่ยไม่ต้อง boost โค้ดนะก็ 104 นะแต่ว่าถ้าเกิดเราใช้ booster ตัวเนี่ยสมมติว่าเราสุ่มได้ boost shutdown ใช่ไหมครับใช้กับโค้ด2 boost เนี่ยนะครับพวกนี้ก็จะ 104 เนาะคือถ้าเกิดใช้กับโค้ด2 boost เนี่ยถ้าเราซื้อโค้ด2 boost นะอันนี้ง่ายเลยนะอัพ shooting นะแท็กนิกนะครับหรือจะ boost striker ball carrying เนี่ยพวกนี้ก็จะ 104 หมดเลยนะครับนี่เห็นไหมเฮ้ยสวยเลยนะส่วนค่าพลังนะผมว่าน่าจะปรับเนี่ยตรงส่วนเนี่ย แปลงที่บอกนะมัน 88 89นะปรับเถอะครับให้เป็น 90 สวยๆไปนะครับผมจะลดในส่วนของ shooting ออกไปนะแบบนี้นะ3แต้มนะแล้วก็จะเพิ่มส่วนของ dexterity แบบนี้นะทำเกมรุกกับ speed ต้นแตะหลัก 90 นะครับโอ้โหเป็นไงสวยงามตามท้องเรื่องนะผมว่าถ้าเกิดใครที่ boost striker นะอัพเวนี้เลยสวยจัดๆนะสำหรับมาโก Reus ร่างนี้มาเป็นร่างนะครับ epic ร่างแรกของเขาในเกม eFootball นะพร้อมกับสกิลใหม่อย่าง Acceleration Burst นะซึ่งสกิลเนี้ยมีนักเตะยังไม่เยอะด้วยที่มีนะและอย่างหนึ่งนะก็เป็นสกิลที่ผมว่าใช้งานก็โอเคนะสำหรับมาโก้ Reus ผมว่าน่าเก็บมากๆนะตัวนี้เพราะเป็นนักเตะใหม่แต่ก็ประเด็นเลยคือ overall ผมเสียดายนะค่าพลังข้างในเขานั่งสวยอยู่นะแต่ว่า overall เนี่ยผมคิดว่าถ้ามาโก้ Reus เนี่ย น่าจะสัก105ถ้า105เนี่ยผมว่าคนน่าจะอยากได้กันเยอะเลยแต่ว่าเนี่ยประมาณ104อ่ะซึ่งผมว่ามันน้อยไปนิดนึงนะสำหรับเขาถ้า105เนี่ยจะ perfect เลย